ละครเรากำลัง on air เลย
ครับ ดูหรือยังล่ะ
ดู
<laughs> ครับก็ตอนนี้น่านฟ้าชลาลัยครับผมก็สองทุ่มครึ่งพุธพฤหัสเพิ่ง on ไปหนึ่งตอนเดี๋ยวพุธพฤหัสนี้ on อีกสองตอนฮะ ก็ เห็นว่าเรตติ้งก็โอเคนะเปิดมาก็เริ่มที่สองแล้วแต่ก็คาดหวังนะคาดหวังอยากได้สูงกว่านี้นิดหน่อยแล้วก็คิดว่าน่าจะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆครับก็มีมี feedback มาค่อนข้างเยอะแล้วคนก็สงสัยเราเยอะว่าแบบเอ๊จะแบบดีไหมหรือว่าร้ายหรือว่าตอนจบเนี่ยจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยฮะก็ฝากติดตามไปจนถึงตอนสุดท้ายเลยนะครับฝากด้วยฮะ
เล่นตอนเล่นเป็นเหมือนตัวเองไหม เออ
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนเลยเหรอ
แต่เขาดีนะถ้าเราบอกว่าเราไม่เหมือนนะเราจะดูเป็นคนไม่ดีป่ะ <laughs> คือผมคิดว่าเขาเขามีความฟ้าครามเนี่ยมีความอบอุ่นกว่าผมแล้วกันมีความที่ รู้ว่าใครอยากได้อะไรทำยังไงถึงจะแบบ เข้าอกเข้าใจคนกว่าผมนิดนึงผมจะเป็นแบบผู้ชายแบบ แบบแข็งๆหน่อยอะไรเงี้ยสมัยก่อนมันจะแบบไม่รู้ว่าแบบเขาทำแบบนี้เขาต้องการอะไรยังไงอ่ะอันนี้ที่เราอาจจะต้องไปเติมความรู้สึกตรงนี้เข้ามาแต่ก็ทำการบ้านอยู่ไม่ไม่นานครับรู้สึกว่าร่วมงานกับพี่เจมมากับนิชาก็คือแป๊บเดียวกับ หากับทางครูแค่ประมาณไม่กี่ครั้งเราก็เจอแล้วพอมันอยู่อ่ะมันก็อยู่แล้วทั้งกองมันก็สนุกมากเหมือนทุกคนเป็นตัวละครกันหมดเลยอย่างเงี้ยฮะ
มันต้องปรับจูนกันไหมเพราะว่าแต่ละคนก็รุ่นราวคราวเดียวกัน
ช่วงแรกปรับจูนประมาณนึงอย่าบอกว่า ก็ใกล้กันไหมเหรอก็พอ ช่วงแรกมันก็ปรับตัวนะแล้วก็พอหลังๆมาก็แบบเริ่มสนิทกันมากขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยอย่างตัวเราเองอ่ะในบทอ่ะเราต้อง ทำยังไงก็ได้ให้เราอ่ะสูสีกับพี่เจมมากๆเพื่อจะให้แบบ นิชาให้ให้นางเอกเนี่ยเลือกว่าจะเป็นใครดีรวมถึงรวมถึงคนดูในหน้าจอด้วยให้แบบ จะมีสักมุมนึงไหมที่แบบเขาก็ต้องเห็นเราแบบสูสีกับพี่เจมอะไรเงี้ยครับอันนี้ก็ต้องแบบทำการบ้านรวมถึงแบบว่าทำงานหนักกับพี่เจมด้วยอะไรอย่างนี้ก็เลยกลายเป็นว่าพอจบกองก็สนิทกันมากๆทั้งแก๊งเลย
ความหล่อสูสีเนาะ
โอ้ยไม่กล้าไม่กล้าพูด
ความหล่อไม่ได้ความขาวอ่ะ
เออความขาว
ความขาวเหรอ
เออจูเนียร์ไอจูแพ้คุณจูแพ้ไป
คุณจูเขาแบบขายแบบหล่อเข้มตลกแล้วไง
อ่าดำเข้มอ่ะ
ครับผมก็ต้องผมกับพี่เจมส์ก็ต้องมาสู้กันหน่อยอ๋อแต่มี feedback หนึ่งเขาบอกว่าจริงๆแล้วอะเรื่องนี้เกี่ยวกับพี่น้องใช่ไหมเขาเข้าใจว่าเป็นผมกับพี่เจมส์มาตลอด
อ่ะ
เพราะหน้าคล้ายกันไงผมกับพี่เจมส์แบบตาตาเล็กเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
แล้วจริงพี่น้องคือใครในเรื่อง
คือนิชากับพี่เจมส์
เอาเหรอ
ใช่อ้าว
อ้าว spoil เรียบร้อย
ไม่คือแบบในเขาบอกตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าเป็นแบบ
เรื่องย่อมี
สนิทกันคล้ายพี่น้องแต่ว่าไม่ใช่
เออ
เอออย่างนี้อย่างนี้เขาเฉลยตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
ดูมีโล่งใจเนอะ
นึกว่าเผลอ spoil อะไรออกไปไม่ใช่นะฮะไม่ใช่นะฮะ
อ่าให้มีฝากละคร
ครับก็ฝากน่านฟ้าชลาลัยด้วยครับผมพุธพฤหัสสองทุ่มครึ่งครับช่องสามครับผม
อ่าถามเรื่องค่าตัวไม่ครบ มาล่าสุดล่าสุด โดนเหรอลูก
ไม่รู้บอก
ค่าตัวค่าตัว
เออ
ไม่ต้องไม่ต้องระบุว่าเหตุการณ์ไหนแค่มันมันได้ไม่ต้องระบุชื่องานแต่เหตุการณ์มันคือยังไง
<laughs> พูดไงดีพูดไงดีพูดไงดี พูดไงดีพูดไงดีโอเคก็ <laughs> พูดไงดีโอเคคือมีมีงานหนึ่งแล้วกันไปไปร่วมงานแล้วก็ได้ค่าตัวไม่ครบอ่ะยังยังไม่ได้ค่าตัว ใช่แล้วก็ ก็โอ้ยก็ก็เลยเลยสัญญามาประมาณหนึ่งแล้วครับแต่ว่าช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงแบบทวงถามกันอยู่แหละเราก็รู้สึกว่าก็เออมีมีครั้งหนึ่งก็เออเราก็ไล่เช็คตลอดทุกเดือนอะเนาะว่างานไหนอะไรยังไงบ้างแต่ว่างานเนี้ยคงค้างมาสักระยะแล้วแล้วก็ผู้จัดการพี่สนุกก็ตามเช็คให้อยู่ครับ
อืม
เออเห็นเห็นว่ามีการแบบ ผัดผ่อนแบ่งจ่ายอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าก็เห็นว่ายังยังไม่ได้ ทำตามข้อตกลงใหม่ด้วยที่ตกลงไปนั่นแหละนั่นแหละ
ซึ่งมันเกินระยะระยะกำหนดเวลามานานอย่างจากที่เคยตกลงไว้
ถ้ารอบแรกเนี่ยก็สักระยะแล้วครับแล้วก็มีมีอีกรอบหนึ่งที่บอกว่าจะจะขอแบ่งจ่ายเนาะแล้วก็ เลยกำหนดอีกครั้งหนึ่งมาสัก ไม่ชัวร์นะไม่ชัวร์ประมาณสักก็ก็หลักเดือนกว่าขึ้นไปแล้วละครับ
เหตุผลที่เขาให้กับสนุกว่าไงให้ให้ผู้จัดการยังไงบ้าง
สักพัก ไม่ทราบไม่ทราบจริงๆอันนี้ผู้ใหญ่เขาคุยกันเรื่องเรื่องแบบเหตุผลเรื่องอะไรเงี้ยเราก็รับฟังมาแล้วก็ ทำใจ <laughs> ทำอะไรไม่ได้ก็เลยทำใจรอรอไปแหละฮะ
อ่ะ อ่ะพี่ถามตรงๆก็คือยังมีหวัง
เอ้าเราหวังสิเราทำงานเราแบบตั้งใจทำงานมากเลยนะเราศึกษาผลิตภัณฑ์ทุกอย่างนะเราแบบ
อ๋อ
เรารู้สึกว่าทุกครั้งที่เรารับงานเราก็แบบเต็มที่กับแบรนด์มากๆแล้วเราก็รู้สึกว่าเราก็อยากให้แฟนๆที่ตามเรามาทั้งแบบอุดหนุนผลิตภัณฑ์ตามหรือตามมาเจอเราอ่ะแบบได้ข้อมูลที่ครบถ้วนกับแบรนด์มากๆแบรนด์รักเราแล้วเราก็อยากรักแบรนด์แล้วเราก็อยากให้แฟนแฟนๆเราอะรักแบรนด์ด้วยฉะนั้นเราก็แบบเต็มที่กับงานมากๆแล้วเราก็หวังแหละแหมเราทำงานอะเนาะ
ที่ อ่ะจริงๆมี fail ไหมกับสิ่งที่เราทุ่มเทไปแต่ว่าผลตอบแทนมันไม่ได้ตามที่ต้องการครับ
ถ้าในแง่ของการทำงานเราไม่ fail หรอกเพราะวันนั้นเนี่ยเราทำงานเต็มที่มากๆแหละแต่ว่า คนทำงานอ่ะเราทำงานอ่ะเราก็ต้องแลกกับเงินอ่ะนะฮะพูดกันตรงๆอ่ะมันก็ต้อง ไม่ว่าจะไงก็แล้วแต่ <laughs> มันก็ต้องก็ต้องมีค่าตอบแทนแหละครับผมก็แต่ถ้างานไหนเราดีลกันว่าเราแบบโอเคอยากไปช่วยเหลือด้วยใจอย่างเงี้ยมันก็มี
งานบุญเราก็ไปได้
แต่ อ่างานงานบุญงานแต่ไหลงานแบบพบปะผู้คนเนี่ยเราก็ไปได้แต่งานไหนที่ตกลงกันไว้ยังไงเนี่ยเราก็ต้องตามตกข้อตกลงแหละแต่ผมผมคิดว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเขาคงจ่ายเราแหละ
อ่ะอย่างอย่างเขาผัดผ่อนนี่เขาเริ่มส่งแล้วหรือยัง
เดี๋ยวเขาคงจ่ายเรา ยังนะครับเท่าเท่าที่ทราบมายังครับผมก็
เริ่มชำระยัง แสดงว่างวดแรกที่เขาบอกไว้มันเลยมาแล้ว
ใช่เลยเลยแหละตอนตอนแรกจ่ายเต็มก้อนเดียวสักพักบอกว่าผลัดเป็นหลายงวด
อ่ะ แบ่งจ่าย
แล้วก็แบ่งจ่ายแต่ว่าอันนี้ก็เกินกำหนดเกิน overdue มาแล้วเหมือนกันแต่เชื่อครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็จ่ายเราแหละ
จำนวนเยอะไหมคะ
จำนวนเยอะไหมเหรอก็ น่าจะเฉียดเฉียดหกหกหลักอะประมาณเนี้ยเส้นประมาณนี้
ก้อนหนึ่งเนี่ย
สักก้อนหนึ่งแล้วกันก็
จริงๆที่ผ่านมามันเคยมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับมีนไหม
เคย
พ่อพระอยู่นี่นี่เองพ่อพระ
งานตบไหล่งานตบไหล่
เนี่ยพูดอย่างพูดอย่างนี้เดี๋ยวเขาจ้างงานฟรีผมหมดเลยทีนี้
ยังไงยังไงมันเกิดการก่อนขึ้น
คืออย่างนี้อย่างนี้ แล้วเกือบลืมไปแล้วนะเพิ่งมาย้อนคุยกันเพราะเพราะมีปัญหาครั้งนี้แหละแล้วพี่สนุกคุยกันผมก็บอกว่าเออเนี่ยครั้งแรกเลยนะที่พวกเราโดนแล้วผมก็คิดไปคิดมาเฮ้ยพี่ไม่ใช่ครั้งแรกคือ เคยมีครั้งหนึ่งเมื่อเมื่อนานมาแล้วตั้งแต่แบบเข้าวงการได้ไม่นานมากอะไรเงี้ยเป็นแบบกิจกรรมงานหนึ่งที่เราไปร่วมงานแล้วก็ ผมไม่แน่ใจอ่ะตอนนั้นยุคนั้นมันเด็กมากอะไรเงี้ยอาจจะแบบไม่ได้มีสัญญา กับงานเต็มที่ลายลักษณ์อักษรอะไรอย่างเงี้ยก็ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปแล้วก็ติดต่อไม่ได้แต่
ลายลักษณ์อักษร หายไปเลยเหรอ
คนนั้นหายไปจากเรานะแต่เขายังอยู่กับคนอื่นนะ
เอ้าเหรอ
แต่เราก็ไม่รู้จะทวงถามยังไงเราก็เลยแบบอาจจะเป็นความผิดที่เราด้วยอะไรเงี้ยครั้งนั้นเราก็ ปล่อยไปแล้วเราก็แบบรัดกุมกับการเรื่องบัญชีมากๆเลยตลอดชีวิตเรื่องเอกสารค่อนข้างรัดกุมประมาณนึงเลย
เรื่องเอกสารเรื่องอะไร อ่ะอย่างคนนั้นที่เขาไม่ได้จ่ายเราแล้วเราเจอเขาเขาทำปฏิกิริยาไง
ผมจำหน้าเขาไม่ได้
อ่ะ แล้วเมื่อกี้
คือคือมันเป็นการดีลงานผ่านผ่านผู้จัดการผมไงผมก็เลยแบบไม่ไม่รู้ว่าเขาคือใครแต่ว่าล่าสุดที่คุยกันนะผู้จัดการผมบอกเออเนี่ยเขายังแบบมีหน้ามีตายังยังร่วมงานกับ
อ๋อมันมีหลายต่อ
ใช่แต่ผมคิดว่าถ้าเขาร่วมงานกับใครก็คงแบบมีการแบบมีคำเตือนไปสู่เพื่อนร่วมงานเขาแหละแต่เราก็ไม่รู้นะเพราะว่าตอนนั้นมันอาจจะแบบด้วยเรื่องแบบเอกสารหรืออะไรมั้งผมไม่แน่ใจก็เลยแบบ ตอนนั้นก็แบบแตะไหล่กันไป
ถือว่าทำบุญได้บุญบุญใหญ่
สาธุครับหวังว่าจะส่งผล
และอันนี้อันนี้ทำบุญมาหรือว่าไง
เรารอบนี้ไม่ทำฮะ <laughs> ทำมาหากินครับผม
แต่เราก็ไม่ติดถ้าว่าเขาจะจ่ายเป็นก้อนเป็นงวด
ไม่ติดเลยไม่ติดเลยคือเรารู้สึกว่ามันมันคุยกันได้แต่แค่ว่าเราอยากให้สื่อสารมากกว่าว่าแบบมันเกิดอะไรแล้วมันจะแบบแก้ไขยังไงหรือว่าแบบเราเราเราคิดว่าเราก็เข้าใจในแง่ของแบบเอาเศรษฐกิจช่วงนี้อาจจะไม่ดีหรือว่าเกิดอะไรขึ้นหรือว่าแบบสิ่งที่เราทำมันอาจจะแบบไม่ได้ตามเป้าที่เขาต้องการหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่โอเคแหละมันก็มีสัญญาของมันแล้วเราก็มั่นใจว่าเราแบบเต็มที่กับงานมากๆในฐานะนักแสดงในฐานะแบบคนหนึ่งที่แบบไปร่วมงานเนาะ
ก็คืออยากให้เขาพูดความจริงเราจะได้
ใช่ก็มาคุยกันแล้วกันว่าจะยังไงนะครับก็แต่ก็เชื่อแหละว่าสุดท้ายก็คงได้รับครบ
ไม่ตบไหล่นะ
ไม่ตบไหล่ฮะไม่ไม่ซีเรียสซีเรียสซีเรียสนิดนึงแต่ว่าอย่าอย่าอย่าจริงจังมากครับผมโอเค